พระนางใส่ชุดสีชมพู
เธอนะคุณมี อยากอยู่ตั้งแต่หัวค่ำคู่รักที่ยังไม่มีไร คนเกี่ยวแขนเรื่องฟงเรื่องแฟนก็ยังไม่มี
อ่า คู่พระเอกคู่พระนางนะครับ
ยินดีนะ เชิบเชิบนี่ตั้งวงแล้วไปเลยครับนี่ โอ้โห
เอ้ยนี่ คู่เกี้ยวนะคู่พระนางใส่ชุดสีชมพูน่ารัก
หวานกว่าสีชมพูก็หัวใจของทั้งสองคนนี่แหละครับคืนนี้ ใจเดียวคนดีถึงแม้นานปีพี่ไม่คิดมีใหม่ รักจริงพี่ปักดวงใจ รักใครพี่รักนานนานเหมือนลุงที่ยังรักป้า ปู่ย่ายังรักลูกหลานพ่อนึกยังคู่แม่ไม่สองเราเดือใสคงได้ คู่กัน ไม่ต้องกลัว
น่ารักทั้งคู่เลย เชิญตามน้อง เอ้พระเอกพระเอกน่ารัก เอ
เจอ้เจอ
เชิญเอาโชว์ลำโชว์ลำ
ฮิจะฮิ นี่คือคู่รักแห่งปีครับพี่น้อง คู่รักลิเกไทยขวัญใจมหาชน
นี่ขวัญใจมหาชน
เจอ
ใช่เลย
คน
คู่นี้น่ารักมากครับ
งามก็ถามน้องยาของพี่สักหน่อย
เนี่ย
มองใครยิ้ม
เนี่ยเอ้า
ใจร้อนคิดหน่อยเธอนะคุณมี
อ่าโชว์เอวหน่อยโชว์เอวหน่อยนะ เอฟซีชอบเลย
อยากอยู่ตั้งแต่หัวค่ำคู่รำที่ยังไม่มีไรคนเกี่ยวแขนเรื่องฟงเรื่องแฟนก็ยังไม่มี
ว้าว เนี่ยอาชาอาชา
เนี่ยนี่ ฮิ ฮิ
เอาแล้วน่ารัก เอฟ ซี ชอบ
อีกหน่อยแล้วพี่ก็ได้ แล้วใครจะไม่คืนค ง เชื่อคนปากคมน้องกลัวคืนคมเพราะคนปากคม
อ้าว
นี่
เอาลำคู่แล้ว ตอนนี้เขาเพิ่มลำมานะเขาเพิ่มลำแล้วก็มีจังหวะเซิร์ฟเซิร์ฟด้วย
ใจเดียวคนดีถึงแม้นานปีพี่ได้คิดมีไหม รักจริงที่ปักดวงใจ
อันแน่อันแน่
รักใครและพี่รักนานนานเหมือนลุงที่ยังรักมา
โอ้ฮาวะ น่ารักคู่อ่ะ
ปู่ย่ายังรักลูกหลาน
เออ
พ่อหนุ่มยังคู่กันมาสองเราเราสายคงได้
โลกเดียวพ่อแม่ใหม่สองเรานั้นใจ ได้คู่กัน
คู่ กัน
มีเล่นไหลด้วยครับคืนนี้
นานนานไหมยังคิดยังไงยังไงยังไง เชื่อคำที่พร่ำรำพันน้องกลัวตื้อตันอกตรมอีกหน่อยแล้วพี่ก็ได้ แล้วใครจะไม่คืนคม
อีกหน่อยแล้วพี่ก็นายนี่มีเหมือนโชว์
เชื่อคนปากคม น้องกลัวคืนคม เพราะคนปากคม
ปรบมือให้กับคู่รักแห่งปีนี้ครับ
โอ้มุมนี้ไม่เห็น มุมนี้มันจะเสียตรงอ่าตรงเวลาจุ๊บอะแต่แต่ถ่ายไม่เห็น แต่ว่าผมไปตรงกลางไม่ได้ว่าคนแน่นมากกว่านี้ตรงกลางคนแน่นไปไม่ได้ฮะ เอาก็เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะครับ
สิบนิ้ว
อ้าวฟังกลอนต่อฟังกลอนต่อ
น้อมนำจำตรงนี้ ต่างธูปและเทียนกราบท่าน ขอ อภิวัน วอนไว้ มาฝากกันไว้ ความหวัง
สิบนิ้ว
มาแล้วเสียงพุ่มพวงหวานๆมาแล้ว
นวล เนตรชนก
โอ้โหเสียงน้องนุ่นหวานมากพุ่งปี๊ดเลย
ขอ หยิบยกวอนไว้ นำนวลมาฝากหัวใจ ขอความ รักใคร คำคาง
จงรับเป็นลูกถ้าถูกจริต ช่วยส่งเสียงกรี๊ด ดังๆขอบพระคุณครับ
มากครับ สีต่างๆ อาน้องนุ่นรับรางวัลนะครับ ตอนนี้รับรางวัล
แล้วพบกับ ดาวตลกติดดินแต่บินได้ครับน้องตั้นโนออน
วันนี้มอบด้านข้างไม่ได้เพราะว่ามันมันแฉะนะ
ติดตามมาด้วยสีฟ้าบารมีและน้องมอสลีลา
ขอบคุณค่ะป้าด้วยนะคะ
เจ้านวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
ขอบคุณป้าเพื่อนๆด้วยนะคะ
นี่มือจอน้องนุ่นน้องนุ่นนะ
ถึงจะมองก็ไม่เลี้ยวแต่อะไรพี่ก็คงเต็มใจอยากให้รักเราสมปอง
แม่ฉันมองที่ตัวยิ้มเป็นในใน
ฉันไม่มองแล้วฉันไม่มอง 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 มึงไม่ให้กูก็ไม่เอากูไปชักว่าวของกูก็ได้ อ้าวโค้งต่อไปไอ้มอสเกี้ยวโชว์ที ลักข้ามคลองทีนึงพี่ชาย
จัดไป
ลักข้ามคลอง
อ่าน้องนุ่นน้องนุ่นถ่ายรูปอยู่
ชมการเกี้ยวจากน้องมอสกับสีฟ้าเฮ้ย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 ว้าวว้าวว้าว เอาบัมให้ดูหน่อยแล้ว
นี่
น้องนุ่นกำลังจะถ่ายรูป
ลอดข้าม ว้าวขาเป็นไง
คู่นี้เขาเล่นกันอยู่
เฮ้ย
แล้วจอคู่พระเอกนะ
โอ้โหเก่งมากครับ มาผลัดกันบ้าง
เฮ้ยหมับ
แม่ยังไหวอยู่ครับเนี่ย
ถ่ายจอคู่พระเอกก่อน
ลอดข้ามขา กวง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  แล้วมึงทำยังไงถึงถีบได้เลย ไม่เก่งใจใครครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจ
ไม่ใช่ ของกู
โอ้โห
กูไปเรียอะไรเนี่ยแม่
โอ้โห
น้องเติ้ลเขินเลยครับโอ้โห
น้องฟัน
อะไร
น้องน้องสีฟ้านะ
ไม่เป็นไร
นี่สีฟ้าสีฟ้า
โถให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวกูก็ได้วัดไผ่ลงวัวถิ่นกู
นี่อันนี้มันหมายถึงวัว
ใช่แล้วกูมาเล่นตรงนั้นได้เงินไปตั้งหลายบาท
นี่ต้นนี่ต้นใช่ใช่ใช่ ของต้นของต้น
เฮ้ยดีว่ะโดนถีบแล้วได้ตังค์
แม่ให้รางวัลหลายบาท
อืมใช่
อืมโอเค
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีมอบให้กับพวกเรานะครับแล้วก็ที่ยังไม่มีให้กับน้องเติ้ลแล้วก็น้องมอสนะครับ
ใช่
ไอ้บางหลังไม่ต้องพูดก็ได้เมื่อกี้พูดยิ่งอาย
เออไม่ต้องพูดก็ได้
อ๋อเหรอ ก็พูดให้ดูน่าสงสารไงจะได้
วัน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 นี้จริงๆได้ระบบตุ๊กมาแล้ว
อ๋อแล้วเป็นไงอ่ะ
ก็ได้มาทั้งหมดเอ่อร้อยใบแดง
อุ้ยร้อยไปแดงก็หมื่นหนึ่ง
หมื่นหมื่นหนึ่ง
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนอ่ะ
แต่ขออภัยด้วยครับวันนี้คงจะเอ่อเอามาติดให้ท่านชมไม่ได้นะครับผม
ทำไมวะ
เขาพิมพ์มาอย่างเดียวเขาไม่โอนจริงเลยดิ
มึงจะคุยทำไมเนี่ยไอ้เติ้ล
ถูกแล้วกูไปดูธนาคารกูได้มาเจ็ดร้อย
ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่มาให้กำลังใจกับทีมงานบ้านบารมีนะครับก็หวังว่าครั้งนี้นะครับก็ยังเป็นครั้งแรกที่เราได้มาทำการแสดงจังหวัดสุพรรณบุรี โอกาสหน้าถ้าเราได้มาทำการแสดงแถวนี้ก็ขอให้แม่ๆพี่ๆนะครับช่วยกันไปชมไปเชียร์บ้านบารมีนะครับแล้วก็วันนี้นะครับรับชมให้จบในท้องเรื่องรับรองว่าไม่ผิดและพลาดหวังอย่างแน่นอนค่ำคืนนี้รับชมลิเกอย่างมีความสุขนะครับขอบพระคุณนะครับ
น้องนุ่นวันนี้สวยสวย
เสียงปรบมือสักนิดครับ
อินทิรา
ฉากเด็ดมาแล้วเดี๋ยวรอไปอีกจุ๊บอีกที
บัดนี้เราทั้งสองคนครองรักกันเป็นเวลานาน ไม่ว่าวันข้างหน้า
ดูหน้าน้องนุ่นดิน่ารักไหม
จะพบเจออุปสรรคสิ่งใด
ดูน้องนุ่นเขามองเลยเขาทำหน้าน่ารักอ่ะ
ข้ามัสวินจะขอเคียงข้างเจ้าไม่หนีจากเจ้าไปไหนอย่างแน่นอน
เพคะหม่อมฉันอินทิราก็สัญญา ว่าไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
รางวัลขอบคุณมากครับ
ให้ใครคะ พี่นุ่นค่ะ ไม่ใช่พี่เน่าเนาะ
แต่
เติ้ลเติ้ล
โอ้ยโอ้ยแต่ว่ามีให้พี่เติ้ลไง พูดด้วยขอบคุณมากครับ
เอา
ขอบคุณมากนะครับ
เอาเด็กๆมาให้เอาเด็กๆมาให้เอา
โอ้น่ารักจังเลยขอให้ โอ้ เออขอบคุณมากนะหนูนะ ให้พี่ร่ำพี่รวยนะลูก
อ่ะ ไม่อวยพรเนาะ หม่อมฉันจะอยู่เคียงข้างเจ้าพี่
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่มีวันทิ้งเจ้าพี่ไปไหนแน่นอนเพคะ
แต่ว่าวันนี้ มันถึงเวลาที่เราทั้งสองคนต้องแยกทางกัน จากกันครั้งนี้จากกันแค่กายหัวใจเราจะไม่จาก
เดี๋ยวรอจังหวะจุ๊บนะ
ก่อนจากพี่จะมอบแหวนวงนี้ให้เป็นแหวนแทนใจยามพี่เห็นหน้าอินทิราคาใดพี่ต้องเห็นแหวนอยู่ในมืออินทิราคานั้นดูแลตัวเองให้ดีนะอินทิราข้ารักเจ้า
เนี่ย มีจุ๊บแล้วมีจุ๊บแล้ว
ไป
เรียบร้อย
ได้กำไรแล้ววันนี้ก็ได้ยี่สิบบาทแล้ว
อินทิรา
เพคะ
รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีรอวันที่เราจะได้พบกัน
เจ้าพี่ก็เช่นเดียวกันนะเพคะรักษาพระวรกายด้วย
โชคดีนะอินทิรา
โอ้โหรีบกลับเถอะ
อ้าวพระองค์พระองค์
อุ้ยพ่อคุณเอ้ยไม่รู้ว่าอดอยากปากแห้งมาจากไหน
จะจุ๊บอีกแล้วเอา
จากวันนี้เพื่อมีวันหน้า แหวนวงนี้จะเป็นแหวนแทนใจ
เจอกันนะพี่ฟ้า
กอดที โอ้โหสายใยรักมันตัดกันไม่ขาดครับที
พี่ฟ้า
โอ้โหห่วงหาอาทรกันเหลือเกิน
พี่ฟ้า
ท่านผู้ชมครับพักทางนี้ไว้สักครู่ แต่คราวหน้าคู่เล่น
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ